พี่ต้อยครับผมคณะอักษรศาสตร์เนี่ยสีเทาเพราะสีของมันสมองเปรียบเทียบ
อ่าอ่า
นิเทศสี
สีน้ำเงิน
หมายถึงเส้นสีของหมึกที่สีเขียนสั่งสอนลูกศิษย์
ใช่ที่เท่าที่รู้อาจารย์บำรุงสุขแกบอกเราคณะที่14เขามีสีอื่นกันหมดแล้วไม่มีเหลือ
ฮะ
เอาเลยเอาสีน้ำเงินเนี่ยเราวะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับความของความหมายเลยเหรอ สีเหลือ
ไม่ แกก็บอกเพราะโอ้โห มันคณะที่14เข้าไปแล้ว
อ่า
สมัยก่อนใครจะเป็นนึกว่าเดี๋ยวนี้จุฬาเท่าไหร่
โอ้ยน่าจะ
20 กว่าแต่แต่ก่อนตั้งคณะทีมันยาก
เยอะเยอะ
ใช่ไหมมัน
อืม
วิทยาเข้าก็เหลืองวิศวะก็อะไรเลือดหมู
อ่า
ใช่ไหมอักษรก็เทา
สีเทาอ่า
สถาปัตย์ก็น้ำตาลใช่ไหมรัฐศาสตร์สีดำ
อ่า สีดำอ่ะ
บัญชีสีฟ้า
ฟ้าทะเลน้ำทะเลทะเล เขามีความหมายหมดเลยไงแต่ละคณะจะมีความหมายหมด
แล้วก็ สีนิติศาสตร์เขาก็ขาวเขาต้องบริสุทธิ์อะไรต่ออะไรเขาก็
ความบริสุทธิ์ นิเทศ
เอาน้ำเงินนี่แหละวะ
น้ำหมึก
แล้วค่อยมาวกกันแต่ตอนนั้นเนี่ยคือ
อ๋อ
มันไม่มีสีแล้วอาจารย์บำรุงสุขบอกมันไม่มีสีแล้วอ่ะจะไปเอาสีไหนวะใช่ไหมแล้วนี่คณะหลังๆไม่รู้เลยมัน
เออนะมันจะสีอะไร
สีอะไรมั่งไม่รู้
มันไปหมดแล้วอ่ะ
คิด
มันมีแดงแดงสมมติแดงเลือดหมู
สีเพลิงชมพูอย่างเงี้ย
นะ สีแดงพระอาทิตย์อะไรเออก็แดงแต่มันแดงคนละเฉดไง
เพลิงชมพูอะเขารู้ ใช่ไหม ไม่แต่คราวนี้เรางงเอ๊ะเพลิงชมพูทำไมครุใช้สีเพลิงเขาเป็นสีส้มแต่เขาเลยเรียกว่าเพลิงชมพู
อ่า
เป็นเพลิงแต่ชมพู
ความ สว่างปัญญา ประมาณ
ของเราเอา
นี้จุดปัญญาให้เกิด
สีน้ำเงินนั่นคือตัวข้านักสื่อสารมวลชนอันนี้แล้วตอนสุนทราภรณ์เขามาใส่เพลงอีกนะเขาอุตส่าห์แทรกให้นะ
แล้ว อะไร
ไม่งั้นหลุดไปนะเพราะอะไร นักการการเมืองรุ่งเรืองเด้อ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 ดีเด้อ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  อะไรสดชื่นใจไรในเมธีแต่สูงศักดิ์ศรีงาแต่แต่แต่ที่ชาววิทยาศาสตร์ภูมิใจ นึกออกว่ามันมีเพลงนี้เพลงเนี้ยสุนทราภรณ์ก็ต้องมาแทรกให้เขาไม่แทรกเลยมันก็
เอ อ เอ๊ะสีอะไร
เนี่ยแต่เขาก็ไม่เขาตอนเนื้อร้องเขาอุตส่าห์มาแทรกให้
อืม
ไม่งั้นแต่ก่อนจะมีอะไรเราต่างมีศักดิ์ศรีดีเด่นในเพลงอันนี้ชื่อเพลงอะไรของจุฬาวะ
จำไม่ได้พี่
ไม่ใช่
มัน
ขวัญใจจุฬาเพลง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ในชุดของสุนทราภรณ์พอสุนทราภรณ์มาเขาก็ต้องเล่นพอเล่นปุ๊บแล้วก็เอ้าเราแม่งคณะที่14 นะ
เออเพราะผมว่าคณะที่หนึ่งว่า
แล้วสมัยก่อนมันเรียกแล้วมันพอเวลาไปอยู่ในเนื้อร้องนะเพราะเราใช้ว่าสื่อสารมวลชนมาตั้งนาน
อืม
เรามาจนกระทั่ง 2516 ถึงจะได้เป็นคณะนิเทศศาสตร์ใช่ไหมปรากฏว่าเนื้อเพลงอะไรต่ออะไรมันก็เป็นสื่อสารมวลชนเนี่ย
นิเทศ ไม่ใช่นิเทศด้วยอ้าวแล้วพี่คณะ
กลายเป็นสื่อสาร
หายไปไหนคณะที่หายไปไหน
นิเทศมันรู้อ่ะเรื่อง ก็ขอบคุณ
จีวรต่อเลย
พวก
แดนเจอร์หอ
แดนเจอร์พวกเฮ้ยแดนเจอร์หญิงเขาก็มีของเขานะ
พวกซีมาโด่งเนี่ยเขาจะมีของเขาเหรอ
เขาหอหญิงหอชายแล้วคราวนี้ไอ้ gentleman meeting ของหอเนี่ยชาวหอเนี่ยมันก็จะกินเหล้ากันเฮฮานี่ฝ่ายแล้วก็จะมีการวัดเพื่อจะเป็นแดนเจอร์
แดนเจอร์คือ
นี่แหละ
เออเหรอ
ก็วัดกันกลางคืน
อย่างนั้นเหรอเฉพาะปีหนึ่งหรือว่า
ก็ทั้งหอแหละว่าก็มันจะประกาศเรื่อย
ทุก กาดมันคลาหมดเลยทั้ง
ค้าเลยนะประเภทว่านี่ พี่หมูเขาบอกกูสบายกูนั่งไปกูยังอีกนานเพราะแม่งวันนี้3 นิ้ว 8
อ๋อ
3 นิ้ว 9อะไรว่าไปเลยนะของกูอีกสบาย
เออ วัด กันเลย
เขามีกรรมการวัด เอาไปถามดิพี่หมูบอกกูสบายนั่งอีกนานกว่าจะถึงกู
เออ
บอกว่าไอ้เหี้ยมาถึงเวลาเมา เลยไม่ได้เป็นแดนเซอร์ ประพัดสารลัง ได้แล้วพอถึงเวลาเนี่ยขบวนพาเหรดนะถ้าเผื่อคนไหนมันเป็นแดนเจอร์เนี่ยถ้าเผื่อแดนเจอร์น้องใหม่มันจะห้อยคอ เวลาไปดูขบวนพาเหรดจุฬาธรรมศาสตร์แต่แม่งห้อยโอ้ยเหี้ยนี่
เออ เออ ไอพี่เอง
แดนเจอร์หญิงเขามี
แต่ว่าแต่ปีใหม่
แต่ไม่รู้ ว่าผู้หญิงเขาวัดยังไง
พอปีใหม่ไอ้คนเก่าสละสิทธิ์ไปคนใหม่ห้อยแทน
คนใหม่
มีปีละคนเท่านั้นเองใช่ไหม
ปีละคนไม่ไอเขาจะมีของหออันหนึ่งแต่ว่าน้องใหม่ที่แม่งมีการเก็บไว้สำหรับไปเดินขบวนพาเหรดไอ้เหี้ยชาวซีมาโดน
เออ อ๋อ
ไปถามพวกนี้
ใครที่เป็นซีมาโด่งที่อยู่ซีมาโด่งนะครับทั้งศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าถ้าได้ชมคลิปนี้ ช่วยอธิบายอย่างละเอียดให้ฟังหน่อยว่า หรือว่าคนที่อาจจะเคยเป็นแดนเจอร์ก็ได้นะว่ามันเขาตัดสินกันยังไง
อย่างอีกเขาเรียกอะไรอีกอันหนึ่งนะฮะอย่างเขาเรียกสิงหอ รู้จักสิงหอไหม พวกสิงสู่
ไม่ไปไหน
ไม่ใช่สงสู่
ไม่ไปไหนเลยอยู่หอ
คือไม่ใช่คือไม่ได้อยู่หอหรอกแต่เหี้ยไปมั่วนอนด้วยอะไรต่ออะไรกูกับพี่หมูกับพัดเนี่ยกูไปนอนเป็นประจำใช่ไหมพอไปนอนปุ๊บ
เหรอ แล้วเขาไม่ว่าหรือต้องแอบ
ก็ส่วนใหญ่มันก็
หรือว่ารู้กัน
คือถ้าเผื่อมึงสิงซะจนแบบอาจารย์เขารู้บัญญเวกเขาเรียกอะไรนะบัญญเวกไอ้อะไรของหอเนี่ย เขาจะมีเป็นอาจารย์คอยดูแลไงถ้าเผื่อไอ้เหี้ยนี่มัน แต่ถ้าเผื่อนิดๆหน่อยๆแกไม่ว่าหรอกแต่กูส่วนใหญ่กินเหล้าสามย่านแล้วแม่งเมาก็ไปนอนที่หมู
อ๋อ
กูว่าพัดประธานเชียร์กูเด็ก
ไอ้พวกสิงหอ
ประธานเชียร์เนี่ยแล้วแม่งก็แบบโตมาพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยก็มีแบบเพศเขาจะมีบางที เขาเรียกอะไรพวกแม่บ้านไปเก็บเสื้อผ้าไปซักอะไรโยนไว้แล้วก็ไป
อ๋อเด็กหอมีเสื้อผ้าแม่บ้านซักผ้าให้เหรอ
เขาก็ต้องจ่ายดิไปมาถึงเราโยนไว้ไอ้เหี้ยปรากฏว่า
อ๋อ นึกว่าบริการของมหาลัยไม่มี
นี่ประเภทป้าลุนเดี๋ยวนี้แกตายไปแล้วป้าลุนนี่ชื่ออรุณนะตอนแกก็เรียนนู่นน่ะเรียนบัญชีเรียนอะไรต่อนั่นน่ะอยู่ที่แม่ก็ทำงานเนี่ยซักผ้าหอแกก็คอยไปช่วยแม่ไปเก็บเสื้อผ้ามาซักอะไรต่ออะไรเยอะนะไอ้เหี้ยแกก็นั่นพอตอนหลังแกเรียนจบมาเป็น
อืม
เขาเรียกนักอะไรของคณะฝ่ายบัญชี พอกูเข้าไปเป็นอาจารย์แกก็บอกโอ้ยกระโปรงอาจารย์มนพ กระโปรงอาจารย์มนพฉันเห็นมาตั้งแต่นู่น แกพูดหน้าตาเฉยเลยนะกระโปรงอาจารย์มนพกับคุณพัฒน์เนี่ยเห็นมาตั้งแต่เด็กเพราะแกมีหน้าที่ไปเก็บ ไอ้พวกนี้มา ไปเก็บมาแล้วก็อะไรก็มันก็เห็นเลยดิแต่เราแม่งเช้ามานอนแผกเหงือกกันหมดสภาพแม่งทั้งคืนเนื้อโยน
หมดสภาพ
แม่งแต่พูดเต็มปากเต็มคำเลยในขณะโอ้ยกระโปรงอาจารย์มนพกับคุณพัฒน์เนี่ยฉันเห็นมา แทนที่จะพูดนะแกพูดคำว่ากระโปรงเนี่ยเพื่อนมันน่ารักนะ
เออ
กระโปรงกระเจียวมัน อันนี้พูดเต็มปากกระโปรง
แสดงว่าเล็ก
อันนี้มันแล้วแต่คำว่ากระโปงกับกระเจียวกระเจียวมันเล็กนะแต่กระโปรงเนี่ย
เออ
นะ
พอแก่ไปหน่อยมันแม่งหนักหนา
ถ้าถึงเรียกว่าพวกห้ามพูดโปกฮา
อ๋อ
อันนี้มันสำนวนอะไรวะโปก
ถ้าเมืองไทย
ตลกตลกโปกฮาตลก
ฮา
แต่
ก็
โปกฮา
ว่า
นี่มันมาอย่างนี้ว่ะ
คุณภาพของไอ้สแปนเด็ก
เออนั่นดิเออ
ตลกเสร็จแล้วแม่งโปกเลย
ก็เราก็ใช้
โปกฮาเออ
ฮา
เดือนแล้วก็เปลี่ยนที
หรือก็โป๊ก
ขนาดโปกฮา
คู่ละ100 กว่าบาทพี่
อาจจะโป๊กก็ได้โป๊ก
ถ้า
เฮ้ยไม่ขนาดโปกยังฮาเลยเหมื
ไม่ใช่
เดือนที่คอม
ไอเสียงโป๊กตลกปั๊บโป๊กฮา
ก็ต้องวิ่ง
อนอะไรนะ
ตีพวกตีหัวพลาสติก
ต้องรัดอ่ะ
บอกอะไรนะ
ของพี่ก็เบอร์
พูดจนลิงคืนกล้วยธรรมดา
จะ L M ก็ได้มั้งแต่หนูว่า
ลิงแดกกล้วย
L ดีกว่า
ลิงมาหัวกล้วยกินอะไรเหี้ยมึงอย่าพูดมาก
มึงหยุดเถอะมึงหยุดเถอะ โหตลกโป๊ก
รัดเบอร์
มันเขาเรียกไอ้ slapstick comedy ไงตีหัวตลก
ชอบรัด
อ๋อไอ้ปอกไอ้ปอก
ตีหัวที่มาจาก โป๊กตลกปั๊บโป๊กถึงจะฮาประมาณนั้นผมเดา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 
เนี่ยหนูก็ใส่
แต่หลังๆมันไม่เอานี่ไอ้เหี้ยมันพวกตลกไม่เอาถาก
เออ เออ
ตี
ใช่ พวกเราใช้ไม้ ใช้ไม้
ขยายทุก
ตามภาษา
ส่วนจริงๆ
ที่คุยเรื่องเก่าๆแล้วแม่งกันเนี่ย เดี๋ยวนี้ตุลานี่แม่งมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะแต่เดี๋ยววันที่ พอดีมันครบ60 ปีเขาเลยเกณฑ์หนักหน่อยเฮ้ยไปจัดคืนสู่เหย้าไปมันไปแล้วรอบนึง
แล้วพี่ไปในฐานะศิษย์เก่าหรือฐานะอาจารย์อ่ะ
ตอนคืนสู่เหย้านี่ ไอ้ศิษย์เก่ามันจัดทุกเดือนกุมภา
ไอ้ตัวพี่อะตัวพี่ ไปในฐานะอะไร
งานนี้มันเป็นงานวันเกิดคณะ
นั่นแหละพี่จะไปในฐานะศิษย์เก่าหรืออาจารย์
ก็โดนให้ไปเป็นอาจารย์เนี่ย ถือพระกาไป
แล้วคิดว่าสามหมาจะครบไหม
ฮะ
สามหมาจะครบไหมงานเนี้ย
เฮ้ยครบสามมาพี่หมูโดนอยู่แล้วเขาพี่หมูต้องไปเป็นคนพูดเขามี
พี่หมูพี่ อ๋อ
speech ด้วย
อันนี้คือหมาหนึ่ง
หมาหนึ่งมี speech วันนั้น speech
พี่ต้อยหมาสองพี่โตหมาสาม
เฮ้ยพี่โตสองเนี่ย
ไอ้พี่โตหมาสองพี่ต้อยหมาสามไม่มีตรงอื่นเลยหรือว่าอาจจะมีหลังๆที่พี่ไม่รู้
คนอย่างนี้ไม่มีใครกล้ามาชิงแชมป์ มันคือ <laughs> มันบอกเหลือขอแล้ว ก็พยายามหานะแม่งเมื่อไหร่จะมีหมาใหม่
ไม่แล้วพี่หมูแบบหยาบคายหรือว่าทะลึ่ง
แกทะลึ่งมากกว่า
เออใช่ไหม
ไม่แล้วแกจะเป็นแบบพวกแก๊ก
อ่าแก
ใช้แก๊กลามกต้องตีความ
อันนี้พี่หมูแล้วพี่โตอ่ะ
พี่หมู พี่โตนี่โอ้โหเอาเลย
เต็มเต็มเลยเหรอ
เต็มเลย
เฮ้ยแล้วพี่ก็เหมือนกัน
กูนี่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ พี่โตเขายังนั่นหน่อยมึงก็เห็นนี่เหรอพี่โตเวลาเผลออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมแกก็จะ
เออ แล้วพี่โตผมแกเรียบร้อยนะแกพูดเพราะนะ
ต่อหน้าแม่ นี่ดีนะแม่ครูพังงาสอนศีลธรรม เขาบอก นี่ขนาดแม่สอนศีลธรรมนะเนี่ยใครใครก็ยังถามเลยบอกไอ้ห่าไอ้โตแม่งเป็นลูกครูพังงาได้ไง บอกนี่ถ้าเผื่อไม่ได้ครูพังงานี่หนักกว่านี่
อ่ะฝากเชิญชวนนิเทศศาสตร์60 ปีอ่า
ก็เนี่ยก็คือพอดีวันเกิดคณะไง
อืม
แล้ววันเกิดคณะนี่ก็อยู่ดีๆวัน5 กรกฎาคม อาจารย์หาจำรู้สึกแกบอกแม่งวนไปเอาวันนี้แล้ววะ
อืม เอาไม่รู้ไม่รู้
ไม่แกว่าเอาแม่งวันนี้
ไม่เป๊ะไม่เป๊ะไม่รู้เอาวันนี้แล้วกัน
เอาวันนี้ก็แล้วกันตั้งคณะมาแล้ว
เออ
ทีแกเล่านะบอกไอ้เหี้ยไปกินเหล้าอาจารย์ปรมะอะไรอาจารย์รุ่นแรกไปนั่งกินเหล้ากันเอาวันไหนดีวะวันเกิดคณะ
ตอนแรกยังไม่มี
วันแรกยังไม่มี ก็ธรรมดาอักษรก็มีวันนู้นวันนี้
ตอนนี้วันที่
มกรา
3 มกรา
ทีนี้แกว่าเอาวันนี้วะ
อืม
แต่จริงๆเนี่ยแกพูดเนี่ยเวลาแกพูดแกพูดเล่นมากกว่า แต่5 กรกฎาเนี่ยเพราะว่า
อืม
แผนกอิสระแผนกสื่ออิสระสื่อสารมวลชนที่ตั้งมารุ่นหนึ่งเนี่ยกว่าจะเรียกคนมาเรียนครบได้เนี่ยมันเปิดเทอมไปแล้ว เพราะรุ่นหนึ่งนี่มันยังไม่ได้
ไม่ได้แยกจากคณะอะไรเลยตั้งใหม่เลยใช่ไหม
ยังเพิ่งตั้งใหม่เลยเป็นแผนกอิสระแล้วต้องกวักมือคนมาเรียน
คนไม่รู้จักด้วยสมัยนั้น
อย่างโอ้ยพวกมืออาชีพมาเรียน
เรียกทำอะไรวะ อืม
ไปเอาเนี่ยคนนู้นอย่างบางคนเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ วิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพเนี่ยอาจารย์ชอุ่มเนี่ยกวักมือแกมาเรียนแล้วก็มาสอนด้วย
อืม
คือแกยังไม่มีปริญญากวักมือแกมาสอนแกมาสอนไปมาก็ เฮ้ยงั้นกูเรียนด้วยดีกว่าปริญญานะหรืออย่างพี่พลศรีคาชาชีวะธาดาเต็มคือไปเอามืออาชีพมาที่สมิธมนัส
อืม ที่ยังไม่ มีวุฒิปริญญาตรีด้านนี้โดยตรงอ๋อ
ไปเอามืออาชีพมาเรียนกว่าจะกวาดต้อนมาเรียนกันได้เนี่ยปาเข้าไปวันที่5 กรกฎาคมเปิดเทอมไปแล้วตั้ง
อืม
เดือนหนึ่งเดือนกว่าเพราะธรรมดาจุฬาเปิดมิถุนา
อ๋อใช่ใช่
เอาอะไรจ้าเอานี่ไหมมา
โอเคเก็บเล็กเก็บน้อยครับงานนิเทศศาสตร์60 ปีครับ
ให้ แก้วมาส่งแก้วไป นี่เลยเนี่ย